มันเป็นแค่ตรง
คอ
อืม
คอส่วนใน <laughs> เจ็บอ่ะ เขาว่าทายาได้
ไม่ใช่แผล
สวัสดีนาแว่นนาแว่นส่งหัวใจมาให้แสนดี สวัสดีค่ะ อ๋อแสนดีจะดูดาราเหรอ แสนดีจะดูพี่ดาราค่ะ โอ้ย รัก อุ้ยขอบคุณค่ะ อุ้ยมีนกด้วย อืม แสนดีเพิ่งจะหนึ่งขวบค่ะ เพิ่งจะครบหนึ่งขวบ ตื้อตื้อตื้อฮะ พ่อไหวไหม <laughs> พ่อเป็นภูมิแพ้ อืม อือ จะมีน้องให้แสนดีเมื่อไหร่ รอไปก่อนอีกสักสี่ปี ค่อยดูอีกที <laughs> กินอะไรลูกไม่ได้นะ โนโนกินนะ กินไม่ได้ค่ะ อืม อืม เอ๊ะเห็นนะอืม <laughs> เอ๊ะเห็นนะ แสนดีจะเอาไอ้เล็กๆเข้าปาก นั่นน่ะ เอาดูให้ดีนะ เฮ้ <laughs> อ๋อไม่ได้เข้าปาก ไม่ได้เข้าไม่ได้เข้า แค่จะทำเหมือน อาจจะยังนะ เออน่าโนอ๋อแสนดีบอก
อ๋อโอเค
เนี่ย อย่างเงี้ยไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ อืม
รู้แสนดีรู้ค่ะ อ๋อไม่ไม่ไม่ เหมือนจะเข้าแต่ก็ยังไม่เข้า
อืม อืมค่ะ
<laughs>
ใช่ใช่เข้าปากแพ้ได้ค่ะ
มีการหลอก เข้าได้ไหม ไม่ได
ไม่ได้เข้าไม่ได้
้เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้ค่ะ
ป้อนก็ไม่ได้เนาะ เข้าปากแสนดีได้ไหม ไม่ได้เนาะ ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ไม่ได้ <laughs> มีความแบบว่า ก็อยากนะ แต่ว่าไม่ไม่ไม่
คุยมีสองร่างเหรอ
มีสองร่าง
หืม มีสองแสนดีเหรอ
เราสามารถเอาเข้าปากได้ไหม ไม่ได้เนาะ ไม่ได้ไม่ได้
ขอได้ไหม แอะ
<laughs> แรกๆก็เอาเข้าปาก <laughs> แพ้เสียงในหัว <laughs> ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้
ขอได้ไหม ขอได้ไหม
ให้คุณพ่อค่ะ ให้คุณพ่อเอาไปทิ้งนะ เออไม่ได้ไม่ได้
ขอได้ไหม
<laughs> ตลก ทิ้งทิ้งทิ้ง <laughs> น้องขวบแล้วค่ะ เมื่อวันที่สิบเอ็ดเอ้ยไม่ใช่สิบเก้า แซนดี้เกิดสิบเก้ากันยาค่ะ แซนดี้เกิดสิบเก้ากันยาเพิ่งวันเกิดไป
ไม่ดีๆหรอ
เพิ่งจะหนึ่งขวบค่ะ แซนดี้เพิ่งจะหนึ่งขวบ ขอกอดหน่อยอู้สวัสดีพี่ๆค่ะ <laughs> เมื่อกี้แม่อ้าว โดนบล็อกอะอีกแหละ ก็ติดหน้าผู้ใหญ่ด้วยนะ ติ๊กตอกจ้าติ๊กตอกจะบอกเราทำไมหรอ ติ๊กตอกนายจะบอกเราทำไม นายนี่มันน่านะ <laughs> เหมือนเพิ่งคลอดไปใช่ค่ะ ไอต้องไอต้องไง <coughs> อ้าว จ้าจ้าจ้า แซนดี้จ๋าจ๋าก่อนแซนดี้จ๋า แซนดี้จ๋า แซนดี้อุ้ยหล่อๆทั้งนั้นเลย <laughs> เร็วมากใช่เหมือนเพิ่งคลอดไปนั่นน่ะสิค่ะ แซนดี้จ๋าก่อนจ้าจ้าจ้า มีไหมมีพี่ๆไหมพี่อุ้ยพี่ๆหล่อๆทั้งนั้นสวยๆทั้งนั้นเลยนี่ เห็นไหมไหว พี่สวย จ้าจ้าจ้า อู้ มีใครบ้างคะ แสนดีคนไหนรอ พ่อรอไหม จ้าจ้าจ้า คุณพ่อไม่สบายอ่ะคุณพ่อ เป็นภูมิแพ้ เวลาฝนจะมาทีไรคุณพ่อก็จามจนมึนหัว ขอบคุณค่ะแสนดีน่ารักจังเลยขอบคุณค่ะพี่ณชา ขอบคุณค่ะ
ทำดีกว่า
ฮะอุ๊ยคุณพ่อเข้าถ้ำเหรอ คุณพ่อเข้าถ้ำ
มันดี
เฮ้ยคุณพ่อจะเข้าถ้ำแล้วเหรอ
เอ๊ะ อ่ะ ไปทำกัน ไปเลย ไปเร็ว ย่า ย่า
เสียงอะไรอ่ะ
ย่า
เสียงอะไร เสียงของตัวอะไรอ่ะ เสียงของตัวอะไรเข้าถ้ำกันไหม
อ่ะมา ปิดถ้ำ มาถ้ำ
แต่เอ๋
ปิดประตู
ปิดประตู อุ้ย
เร็ว
อุ้ยยักษ์กระตือยักษ์กระตือแล้ว
ปิดประตูก่อนเร็วเร็ว
ใครเป็นยักษ์พ่อเป็นยักษ์มันกว่า พ่อเป็นยักษ์สนุกกว่า ให้พ่อเป็นยักษ์นะโอเคไหม ยักษ์ออกมาจากถ้ำเดี๋ยวนี้นะ <laughs> อ้าวจัดการ อุ้ยยักษ์อยู่ไหนแซนดี้ แซนดี้ แซนดี้คะยักษ์อยู่ไหน ดูยักษ์สิ ดูยักษ์สิว้าย ยักษ์อยู่ไหนนะ เอ้ยเฮ้ยมาแล้ว
ย่า
ยักษ์ เฮ้ย
แซนดี้อยู่ไหนเรา ฮะ
ชอบเล่นมาก
แซนดี้อยู่ไหนเรา
เฮ้ยแซนดี้ ยักษ์ตัวนี้จะเห็นแซนดี้ไหมนะ
อ้าวอยู่นี่นี่เอง
อุ้ย เฮ้ย ระวังยักษ์กัดนะ
จะออกมาจากถ้ำเหรอ เข้าไป เข้าไปในถ้ำเดี๋ยวนี้
เหมือนยาอีท เหมือนคุณย่า เฮ้ยเฮ้ย อยู่ไหนแล้วล่ะ ยักษ์อยู่ไหนแล้วล่ะแซนดี้ดูสิ ยักษ์อยู่ตรงไหนนะ ว้ายเข้าถ้ำเข้าถ้ำเอาออกมาจากถ้ำได้ไง
เอาจากถ้ำก็เสร็จนะสิ โดนแน่ออกมาจากถ้ำอ่ะ
เร็ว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 เข้าถ้ำเร็วเข้าเร็ว
ไปเข้าไปครับแต่ดี
แซนดี้เข้าถ้ำเร็วเข้าถ้ำเร็ว
ไป เข้าไป go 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 go
เอาหนังสือเข้าด้วยได้ไหมเอาหนังสือเข้าด้วยได้ไหม
go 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 go
อยู่ในถ้ำเลยนะ แซนดี้อยู่ในถ้ำเลยนะ โอ้ ยักษ์ตัวนี้มันเสียงยังไงนะ ยักษ์ตัวนี้เสียงยังไง <laughs> เอาเอาไม่ได้ลงอย่างนี้ ไม่ได้ลงอย่างนี้แสนดี ลง ลงต้องลงไงคะ อุ้ยเอาแล้ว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  อุ้ย
เข้าทำไป ไม่เข้าเหรอ
ไม่กลัวเลย
มาแล้ว
เร็ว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 
ไปไปไปเร็วไป ไป
วาย
ไปเข้าไป
อ้าวไม่กลัวยักษ์เลย
ไม่อยากอ่ะ
ไม่กลัวเลย
ท่าอะไรเนี่ย
แค่ขา
ท่าอะไรอ่ะ ไรเดอร์
อืม ฮะ เอาปีน ชวนยักษ์เขาทำไหมยักษ์เขายักษ์ยักษ์เข้าไปดูถ้ำแสนดีไหม
ไหนขอดูถ้ำหน่อย
ถ้ำแสนดีมีอะไรบ้าง โอ้ยักษ์แสนดีมีสัตว์ต่างๆเหรอ ถ้ำถ้ำแสนดีมีสัตว์ต่างๆเหรอ
จะดีไหมเดี๋ยวเข้ามาเลย เข้ามา เร็ว เร็วเข้าถ้ำ เข้ามา เข้ามาเร็ว
โอ้ยสไลด์ หึ ยังยังไม่ได้สั่งเนาะเราไปซื้อกันเองเนาะ <coughs> ไปไหนคะ แซนดี้ มานี่ดีกว่ามานี่ดีกว่าตรงนู้นมีฝุ่นไหม อืม มีฝุ่นนะน่าจะมีฝุ่นนะ เนาะยังไม่ได้ ตรงนี้มีฝุ่น เดี๋ยวแม่เอาของเล่นมาให้ อ่ะให้พี่ๆดูซิว่าในถ้ำแสนดีมีอะไรบ้าง ในถ้ำแสนดีอะมืดมากเลยนะ ปิดถ้ำด้วยเนี่ยเห็นไหมปิดถ้ำด้วย แม่กดอันนี้ฮะ one two ไปไหนคะ ปีนบันไดก็ไม่ได้ นี่ ปีนไม่ได้แล้ว ปกติปีนได้ยันชั้นสองอะ ไปไหน ไปไหน ทายซิว่าแสนดีจะไปไหนคะโอ้ ทายซิว่าแสนดีจะไปไหนคะ เต็ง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  เต็ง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  เมื่อกี้มันเกิดขึ้นไปไหมใช่ จะเข้าชาร์จละแต่ว่าไม่ดีกว่า น้องหนึ่งขวบแล้วค่ะ เพิ่งจะหนึ่งขวบค่ะ หนึ่งขวบกับกี่วัน ห้าหกวันเหรอ เต็ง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 ตังตังเต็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 งตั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 ง เต็ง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  โอ้โหโอ้โหรักรักรักโอ้คิสเหรอ โอ้รักกันมากอือหือ รักมาก รักใครรักแสนดีเหรอแสนดีรักตัวเอง หอมตัวเอง Hell no ไม่เอาค่ะตัวกระปุกนะ อุ้ยปล่อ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 ยได้ไหมปล่อยได้ไหมปล่อยได้ไหมเอาโอ้ยโดนเท้าแม่ นั่นเต็งเต็งเต้เต้เต้ ไหนแม่จะเต้นแสนดีเปิดเพลงนะแสนดีเป็นดีเจให้นะแม่จะเต้นนะไหว one two three แสนดีแสนดี แสนดีขอบคุณที่เธอทำให้ทุกวันแสนดี มีเธอคนนี้ ให้ชื่นใจ เย้ <laughs> ยังมีเวลาตบมือให้ ยังไม่ได้ร้องเลยค่ะ สามสี่ ขอบคุณที่เธอทำให้ทุกวันแสนดี มีเธอคนนี้ให้ชื่นใจ ตบมือ <laughs> เอาอะไรคะ The wheel on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheel on the bus go round and round, all through the town. The people on the bus go up and down, up and down, up and down. The people on the bus go up and down, all through the town. The wiper on the bus go swish, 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 swish. The wiper on the bus go swish, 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 all through the town. The horn on the bus go เสียงไงอะเปรนเปรนเปรน horn horn อ๋อปี๊บปี๊บเหรอ ปี๊บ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  The horn on the bus go beep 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 all through the town. <laughs> เสียงมันช้างเลย แปรนแปรนแปรนแสนดีเพิ่งจะหนึ่งขวบใช่ไหมคะ Happy birthday to you อ้าว Happy birthday เป่าด้วย เป่าเค้กด้วย Day to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. เป่ายังไงเป่า เป่าเค้ก เป่าเทียนยังไงคะแสนดีเพิ่งจะหนึ่งขวบไปเมื่อวันที่สิบเก้ากันยาค่ะ Happy birthday to you. อ๋อ ตาดีมากเลยมันมีผม นี่ใช่ไหม นี่ใช่ไหมคะ แสนดีตาดีมากเลยนะ ผมร่วงนะ ผมนี่ อันเล็กมากเลยนะ ช่วยเก็บหน่อยได้ไหมคะ ขอ อืมรักแสนดี ขอบคุณค่ะ มีของเล่นนะ แต่แสนดีไม่ค่อยเล่นเลย <laughs> แสนดีน่ารักขอบคุณค่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่นะถ้าเกิดเผลอนะหนวดขึ้นบันไดยันนู่นนะ อันนี้เล่นไม่ได้ใช่ไหมนี่ของพีเตอร์ค่ะ ไปเปลี่ยนย้ายทิศกันดีกว่า no อืม อืม ผมผมเยอะแล้วใช่ แสนดีมัดผมได้แล้วนะ มัดผมทรงต่างๆไหวมากขานไหวมากแม่เจ็บเข่าไว้หมดแล้วนะ นี่นะถ้าเกิดเขาเจ็บเข่าเขาก็จะยกเข่า <laughs> นู่นค่ะดูสิมีมีใครผ่านหน้าบ้านเราอีกไหมนะ มีไหมมีใครออกกำลังกายตอนนี้ไหม จ้า เอ๊ะ จ้า จ้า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 เอ๊ะ จ้า เอ๊ะ โอ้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  ยังไงยังไงยังไงอืมมันขนลุกใช่ไหม จ้า จ้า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  จ้าจ้าจ้าเอ๊ะ จ้าเอ๋กับพี่พี่เหรอจ้าเอ๋ เล่นจ้าเอ๋ แล้วจ้าเอ๋อีกอยากเล่นจ้าเอ๋อีกอะ เล่นจ้าเอ๋อีกได้ไหมคะ ได้ไหมคะ จ้าอยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะอยู่ไหนอ้าวอยู่ไหนอะเฮ้ย <laughs> เอ๋ บัลลังก์ลูก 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 <laughs> มีแพนด้า ติดก้นไว้ กันยุงค่ะเมื่อกี้ไป เล่นกับเพื่อนๆที่สนามเด็กเล่นมา เด็กเยอะมากเจนแสนดีคือแบบ เกิดพร้อมๆกัน ใช่ไหมคะ ซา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  อืม <laughs> บอกตัวเอง ไม่นะ อย่าซนนะ อย่าซนนะ <laughs> ไม่นะ <laughs> เล่นอะไรอีกดีนะ อ๋อ
เป็นช่วงแห่งการ สำรวจ
สำรวจ เอาให้ทั่ว
อะไรมันคืออะไรนะเนี่ย
ไปดู ไรโนซอรัสดีกว่า ไปดูแรดดีกว่า แรดอยู่ไหนนะ แรดอยู่ไหนนะโอ้ มาดูสิ ว้าวเฮ้ ว้าว มาดูสิ หืม <laughs> มันมีสองเสียงงงไปหมดแล้ว อ้าวก็ยังมีเสียงอยู่
เอาให้หมด
<laughs> งงไปหมดแล้วค่ะ เยอะไป หลายอย่างเกินไป แซนดี้ อ้าว มันมีเสียงใช่ไหม อุ้ย ทุ่มเลยเหรอ ไหนดูสิ มันค้างปะเนี่ย ติ๊กต็อกค้างปะ กำลังซนใช่ วัยกำลังซน วัยกำลังศึกษากำลังแบบว่าสำรวจ
อย่าแย่งกันสิ
โอ้ ตีกัน เสียงมันตีกัน
อืม
มันคืออะไรคะ ดนตรี อ้าว <laughs> มันมีเพลงด้วยนะแสนดีดูดิ ฮะ มามากดอันนี้ มากดอันนี้แล้ว ฮ่า มีตัวอะไรบ้างคะ <laughs> แสนดีมาดูแล้วมีตัวอะไรบ้าง นี่แน่ มีแรดด้วยนะ แรดนี่ จมูกยาวมากเลย มีนอด้วย อันนี้มีอะไรกวาง แล้วอะไรคะ มีลิงด้วยนะแจ๊ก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  อืม เอาไหมเอาไหม อืมค่ะ เอาไหม ตาตา อ่ะ อืมตื้อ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  มันค้างหรือเปล่า แต่ มาดูสิคะมีช้างด้วยนะ มีนก มีลิง ว้าว มันค้างแน่เลย